อยู่ข้างหน้า ไปทางไหนเนี่ย จะไปทางไหน มดแดงนี่มันหากินลำบากจริงนะ ไม่น่าก็ขายแพงนะ กว่าจะได้แต่ละตัว ดูทุกคน ดูเดมาเลย กว่าจะได้ ดูค่ะทุกคน ขายาวไม่ได้ใส่มาดู นี่ นี่หนามทั้งนั้นเลยนี่ ต้นเล็กๆหนามเต็มหมดเลย มันลำบากจริงนะไข่มดแดงนี่ก็จะได้กิน มันลำบากลำบากจริง โยนมาเลย